เราวางไฟไว้ก่อนไหมบูทั้งนั้นเราวางไฟเราแล้วเดี๋ยวเราล่อมันมาทางนี้สร้างสร้างกรงไว้ไหมสร้างกรงไว้ยิงอ่ะสร้างกรงไว้ตรงนี้ที่ล่อมันมันน่าจะเดินมาจากทางนู้นสร้างมันให้มันโดดลงมาแล้วก็ติดกรงติดกรงติดกรงสร้างก่อนแป๊บหนึ่งสร้างกรงขังไว้ก่อนนะปึ๊บสร้างไงวะไปงี้ก่อนเนาะมันจะติดไหมเนี่ยตรงเนี้ยติดละปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วตรงนี้เอาแบบแบบคันไว้อย่างนี้เราจะยิงโดนมันไหมคันไว้อย่างนั้นแล้วกันนะนี่แล้วมันจะเข้ามายังไงมันจะเข้ามาเข้ามาตรงนี้ปึ๊บแล้วบู้มาย่อรออัดบล็อกไหมตรงนี้พี่จะล่อมาแล้วบู้มาย่อย่อรอตรงเนี้ยบู้มามาเลยมารอนี้มารออัดบล็อกนะเดี๋ยวพี่ไปเรียกมันมาเออนี่นี่นี่ขึ้นมาปึ๊บขึ้นมาปึ๊บยิงมันปังปังปังตรงนู้นโอเคพี่ล่อมาพร้อมนะบู้รอนะพี่พร้อมแล้วมาจงตื่นจงตื่นซะบูมันมาแล้วบูบูมันมาแล้วบูเตรียมตัวนะบูบูใจเย็นๆนะบูเตรียมตัวด้วยนะบูอย่าตื่นตระหนกมันมามันออกมาแล้วมันออกมาแล้วบูแล้วพี่ไปพี่ไปทางนี้ทางนี้แล้วขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ก่อนขึ้นตรงนี้หยุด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 แล้วดูมันหยุดแล้วดูมันมองไม่เห็นมันแล้วมันมองมองไม่เห็นแล้วบูพี่ล่อแล้วพี่ล่อมามันกำลังเดินมันกำลังเดินเอ้ยมาเดินมาเดินมาเออเอาบูบูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ล่อเดี๋ยวพี่ล่อใหม่เดี๋ยวพี่ล่อใหม่พี่ล่อมันได้พี่ล่อมันได้พี่ล่อมันได้พี่พาลงพี่พามันลงพี่พามันลงพี่พามันลงคามอนมามานี่มามาในนี้มาในนี้พี่อยู่กับมันเองบูบูขังมันบูบูบูขังหรือยังบูโอ้สวยสวยบูขังมันไว้เป็นไปตามแผน ลูกดอกหายเดี๋ยวพี่เอาไอ้นี่ไปตีก็ได้พี่ตีพี่ตีพี่ตีนี่ฉลาดฉลาดมากเรียบร้อยมันไปไปตามแผนมันไปเออไม่เจ็บไม่เจ็บเอ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยซอมบี้มาตี บูไปไปตามแผนบูเอามันได้ล้มมันได้ล้มมันได้ ล้มมันได้บูมันจะล่วงมันจะล่วงแล้วมันจะล่วงแล้วบู มันเจ็บมากโอ้โหดาบพี่แตกพี่เอาที่ขุดก็ได้นี่นี่ทุบทุบ ทุบด้วย pickaxe เอามันโบเอามันโบ pickaxe พี่แตก pickaxe พี่แตก pickaxe พี่แตกพี่ต่อยแล้วพี่ต่อยพี่ต่อยด้วยมือเปล่าหมัดคุณธรรม หมัดคุณธรรมล้ม warden ได้ต่อยจนกว่าจะล้มเอาให้ล้มเอาให้เจ็บเฮ้ยมันต่อยแล้ว <laughs> ต่อยจนล้มไปยังไง ฮะมันจะเก่งเกินกว่าพี่แจ๋วแล้วยังไง warden อะโบ เพื่อนรักตบมือหน่อยแปะแปะโบ เป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> พิชิต warden ด้วยมือเปล่า จบจบกันไป นะเป็นยังไงแผนการพี่เอาไปใช้ตามได้นะครับไม่ห่วงสูตร